สวัสดีครับ สวัสดีแฟนๆช่องรายการ IT มีสาระทุกท่านนะครับ วันนี้มีการประชุมคณะรัฐมนตรีและได้มีการอนุมัติในส่วนของการแจกเงินช่วยเหลือพ่อแม่พี่น้องประชาชนผ่าน สาม กลุ่ม กลุ่มที่หนึ่งคือกลุ่มบัตรคนจน กลุ่มที่สองคือกลุ่มเปราะบาง และกลุ่มที่สามกลุ่มคนละครึ่งเฟสห้า โดยจะมีการเริ่มแจกเงินตั้งแต่เดือนกันยายนถึงตุลาคมนี้ สาม กลุ่มที่ผมกล่าวได้เงินอย่างไร สำหรับบัตรคนจนนั้นให้คนละ สองร้อย บาทต่อเดือน นาน สอง เดือนนะครับผม เมื่อรวมกับเงินเก่าที่ได้รับก็จะได้เท่ากับ คนละ สี่ร้อย ถึง ห้าร้อย บาทต่อคนนะครับ ต่อเดือน ซึ่งจะให้แบบนี้นาน สอง เดือนนะครับ ในส่วนของกลุ่มเปราะบางนั้น จะให้ สองร้อย บาทต่อคนต่อเดือน นาน สอง เดือน สำหรับกลุ่มเปราะบางนั้น เป็นกลุ่มที่เคยลงทะเบียนผ่านโครงการที่ใช้บัตรประจำตัวประชาชนรับเงิน ท่านสามารถรับเงินได้ผ่านโครงการนี้นะครับผม โดยนำบัตรประจำตัวประชาชนไปรูดซื้อสินค้าตามร้านค้าที่เข้าร่วมโครงการคนละครึ่ง หรือโครงการที่รัฐกำหนดได้นะครับ ในส่วนของโครงการคนละครึ่งนั้น รัฐมีการแจกเงินนะครับ ให้กับกลุ่ม คนละครึ่ง แปดร้อย บาท ตลอดระยะเวลาโครงการ สอง เดือน โดยพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมเปิดเผยว่าที่ประชุมคณะรัฐมนตรีครม.เห็นชอบโครงการคนละครึ่งเฟสห้า วงเงิน สองหมื่นหนึ่งพันสองร้อย ล้านบาท โดยกำหนดการให้เงินช่วยเหลือ โดยจะให้เงินไม่เกินคนละ แปดร้อย บาท ตลอดระยะเวลาโครงการ ใช้ไม่เกินวันละ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทต่อวัน ซึ่งอันนี้ก็จะเหมือนเดิมทุกประการนะครับ ก็คือให้ท่านเติมเอง หนึ่งร้อยห้าสิบ รัฐเติมเองให้อีกวันละ หนึ่งร้อยห้าสิบ นะครับผม กำหนดจำนวนประชาชนผู้ได้รับสิทธิ์ ยี่สิบหกจุดห้า ล้านคน จะได้รับเงินตั้งแต่วันที่ หนึ่ง กันยายน ถึง สามสิบเอ็ด ตุลาคม หกห้า นี้นะครับผม อย่างไรแล้วนะครับ สำหรับใครที่ เคยมีโครงการคนละครึ่งเฟสหนึ่ง เฟสสอง เฟสสี่ หรือสมัครไว้แล้วและผ่านเกณฑ์แล้ว ให้ท่านสามารถไปดาวน์โหลดแอปพลิเคชันเป๋าตังไว้และลงทะเบียน ให้ใช้ได้กลับมาเหมือนเดิม เตรียมรอกันไว้ได้เลยนะครับผม ในส่วนของการ อ่าคืนเงินเข้าพร้อมเพย์ประกันสังคมม สี่สิบ สำหรับใครที่เคยสมัครประกันสังคมม สี่สิบ ไว้แล้วนั้น ตอนนี้นะครับผมทางด้านประกันสังคมจะเริ่มมีการโอนเงินคืนให้ผ่านพร้อมเพย์เริ่มตั้งแต่ แปดถึงสิบเอ็ด สิงหาคมนี้ โดยสำนักงานประกันสังคมแจ้งคืนเงินสมทบผู้ประกันตนมาตรา สี่สิบ ช่วงเดือนสิงหาคม หกสิบสี่ ถึงกรกฎาคม หกสิบห้า เตรียมรับเงินคืนในส่วนที่ชำระเกินผ่านบัญชีพร้อมเพย์ที่ผูกกับเลขบัตรประจำตัวประชาชน อย่าลืมนะครับผม สมมุติว่าถ้าใครที่บัญชีไม่มีหรือปิดไปแล้ว ให้ท่านไปเปิดบัญชีใหม่และผูกพร้อมเพย์ด้วยบัตรประจำตัวประชาชน หรือถ้าใครที่เคยเปิดบัญชีและผูกพร้อมเพย์แล้วกับโครงการอื่นๆ ให้ท่านไปตรวจสอบดูว่าบัญชียังคงใช้งานได้อยู่หรือไม่ ถ้าไม่ได้ก็เปิดใหม่และผูกพร้อมเพย์ใหม่นะครับ และถ้าใครที่ ลืมไปแล้วว่าบัญชีเก่าใช้ได้หรือใช้ไม่ได้ และตรวจสอบแล้วว่ามันยังใช้ได้ล่ะ แต่เลขบัญชีอะไรเงี้ยจำไม่ได้ ก็ให้ไปติดต่อธนาคารที่ท่านเคยเปิดบัญชีไว้ กันได้เลยนะครับ โดยนางสาวลัดดาแซ่ลีรองเลขาธิการสำนักงานประกันสังคมโฆษกประกันสังคม กล่าวถึงการคืนเงินสมทบผู้ประกันตนมาตรา สี่สิบ ที่ชำระเกินว่าสำนักงานประกันสังคมนะครับได้จัดทำระเบียบและข้อกำหนด สำหรับผู้ประกันตนมาตรา สี่สิบ ที่จ่ายเงินสมทบไว้เกินจำนวนที่ต้องชำระ หลังออก มาตรการปรับลดเงินสมทบตั้งแต่เดือนสิงหาคมถึงธันวาคม หกสิบสี่ และเดือนกุมภาพันธ์ถึงกรกฎาคม หกสิบห้า ในสองช่วงที่ปรับลดเงินสมทบลง สำหรับทางเลือกที่หนึ่งเดิมผู้ประกันตนจ่ายเดือนละเจ็ดสิบบาทลดเหลือสี่สิบสองบาททางเลือกที่สองจ่ายเดือนละหนึ่งร้อยบาทลดเหลือหกสิบบาททางเลือกที่สามเดิมผู้ประกันตนจ่ายสามร้อยลดเหลือหนึ่งร้อยแปดสิบบาทไปแล้วนั้นแต่ประกาศออกหลัง ในเดือนพฤษภาคมหกสิบห้าทำให้ผู้มีสิทธิ์นะครับในประกันสังคมมาตรา สี่สิบ จ่ายเงินสมทบเกินไว้จำนวนที่ต้องชำระหรือเกินจำนวนที่ต้องชำระรวมถึงผู้ประกันตนที่จ่ายเงินสมทบล่วงหน้าทั้งปีเพื่อให้ผู้ประกันตนมาตรา สี่สิบ ที่จ่ายเงินสมทบเกินได้รับความสะดวกมากที่สุด การโอนเงินคืนสมทบผ่านบัญชีพร้อมเพย์ที่ผูกกับเลขบัตรประจำตัวประชาชนดังนั้น ผู้ประกันตนมีหน้าที่ไปผูกบัญชี กับพร้อมเพย์ด้วยเลขบัตรประจำตัวประชาชนที่ธนาคารใดก็ได้นะครับก่อนวันที่หนึ่งสิงหาคมก็จะได้รับเงินสมทบส่วนที่จ่ายเกินคืนระหว่างวันที่ แปดถึงสิบเอ็ด สิงหาคมนี้รวม สี่ วันซึ่ง ธนาคารหรือประกันสังคมเนี่ยสามารถโอนให้ท่านได้วันละหนึ่งล้านรายเท่านั้นนะครับผมโดยตามโดยเรียงตามเลขบัตรประจำตัวประชาชนขอย้ำว่าจะไม่โอนเงินให้กับผู้ที่ผูกพร้อมเพย์กับหมายเลขโทรศัพท์และขอให้ตรวจสอบบัญชีธนาคารว่ายังใช้ได้หรือไม่กรณีผูกพร้อมเพย์ไม่ทันการโอนรอบแรกหรือไม่เคยผูกบัญชีพร้อมเพย์กับเลขบัตรประชาชนเลยหรือเลขที่บัญชีปิดหรือที่ชื่อหรือนามสกุลไม่ถูกต้องทำให้ไม่สามารถรับเงินได้หากไม่ได้รับเงินสมทบคืนในรอบแรกวันที่วันที่แปดถึงสิบเอ็ดสิงหาคมหกห้าก็จะมีการโอนให้รอบเก็บตกวันที่สิบสี่ถึงสิบหกกันยายนหกห้าผ่านบัญชีพร้อมเพย์ที่ผูกกับบัญชีบัตรประจำตัวประชาชนอีกครั้งหนึ่งนะครับผมส่วนกรณีผู้ประกันตนไม่มีบัญชีธนาคารสามารถขอรับเงินคืนที่สำนักงานประกันสังคมได้ทุกแห่งหรือดาวน์โหลดแบบฟอร์มการขอรับเงินคืนสพส หนึ่งขีดสี่ศูนย์ทับเจ็ด จากเว็บไซต์ เอส เอส โอ ดอท จี โอ ดอท ที เอช จัดส่งเอกสารการขอรับเงินสมทบคืนได้ทางไปรษณีย์ถึงสำนักงานประกันสังคมที่สะดวกนะครับผมอย่างไรแล้วถ้ามีข้อสงสัยในการคืนเงินประกันสังคมเข้าพร้อมเพย์สามารถโทรเบอร์หนึ่งห้าศูนย์หกกดหนึ่งให้บริการตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงไม่มีวันหยุดนะครับและทั้งหมดนี้ก็เป็นข่าวดีนะครับที่หลายๆท่านอ่าก็คงจะเฝ้าและติดตามรอคอยเพราะว่าช่วงเวลานี้ทุกท่านก็คงจะทราบกันดีว่าข้อมูลอ่าข้าวของเครื่องใช้ต่างๆตอนนี้มันแพงขึ้นตามราคาน้ำมันโลกนะครับผมอันเนื่องมาจากมีการสู้รบกันในประเทศยูเครนและรัสเซียและภาวะซบเซาจากโควิด สิบเก้า นะครับผมรัฐบาลจึงมีมติครม.ออกมาวันนี้เพื่อแจกเงินช่วยเหลือให้กับสามกลุ่มกลุ่มเปราะบางกลุ่มคนบัตรคนจนกลุ่มคนละครึ่งเฟสห้าในส่วนของบัตรคนจนก็ได้สองร้อยบาทสองเดือนเมื่อรวมกับของเดิมที่ได้รับก็จะได้สี่ร้อยกับห้าร้อยบาทนะครับและกลุ่มเปราะบางได้รับสองร้อยบาทสองเดือนคนละครึ่งคนละแปดร้อยบาทตลอดอายุโครงการตั้งแต่กันยายนถึงตุลาคมนะครับผมและนี่ก็เป็นข้อมูลข่าวสารที่ผมได้หามานำเสนอให้กับท่านได้รับชมกันนะครับอย่างไรแล้วถ้าท่านชื่นชอบก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งการแจ้งเตือนกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ